นี่ยังก่อน
แต่งหน้าน้ำรอมีไปแต่งหน้าน้ำรอมีสิเอาปืนไปน้ำมา
ยืมโทรศัพท์อีก แอนขอถ่าย
มาโหลด
ทางตรง
สวยเด้อ
หนูชอบอันลุคล่าสุดน่ะที่เปียไอเนี้ยเหมือนแมงสาบอ่ะ
เออ เออ
อันนี้เหมือนแมงสาบมันเหมือนแมงระงำเฉยๆเดี๋ยวเรา
เบียร์หรือคน
เลือด
เพราะนั่งแล้วจริงเหรอคะ ขนาดไปบอกว่าอย่ากินมันอ้วนแล้วก็จมมาจากของอ้วน
โอ้ยฝั่งนี้สวยจัง เนาะ
ขี้เกียจฟังแกบ่น
ไอ้เจ้าของบุญคุณมาสั่ง
เอา
จมมาสั่ง
ขายลูกขายเต้าแท้
ไหนก็จมเนี่ยเป็นอย่าง
เอาเบอร์แท้
เขาก็มีสิทธิ์มีเสียงคือกันเขาก็มีปากบอกนะ
เอา
เอา เป็นอย่างล่ะ
เขาก็หมดซื้อคือกัน
หนูทำหนูทำไม่ดีกว่าเผื่อเผื่อได้ไปแต่งหน้าที่บ้านแต่มันมันก็ดีนะเพราะว่ามันได้ไลฟ์สดเพราะว่าห้องข้างล่างหนูหนูหนูจะเอาไว้แบบเป็นเหมือนเป็นสตูดิโอด้วยมีความ
เออ เธอเอาแบบนี้ดีกว่าฉันฉันไม่แนะนำหรอกแบบนี้ เธอซื้อเป็นโต๊ะเขาจะมีโต๊ะไฟขายนะอย่างนั้นอ่ะยกไปไหนก็ได้เผื่อเธอจะเปลี่ยนห้องนี้ใช้งานอะไรเงี้ย อืม อันนี้ฉันทำจริงจังไง
ห้องนี้สวยจังเลยอ่ะ
คนมันมีความรักปากสีชมพูก็เป็นมันก็สวยองค์ตกเนาะ
หยิบ
เท่านั้น
แชท สีชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า
ว่าแมน
ก็ได้เด้อ